จริงปะ ซื้อเบียร์แล้ว จริงปะเขาดูอยู่เหรอ ต้องบอกว่าเนี่ยจะไม่ตัวเราก็ได้ อ่า
Get the ball!
เออ ไม่ไม่ ตาตาโทรศัพท์ก่อน
Yes! The problem this surface is so immediately just press the yeah, yeah, it's plastic.
เริ่มทำแล้วเขาบอกเขาจะเริ่มทำแล้ว
ขออภัยนะครับ ในคู่ต่อไปนะครับในสนามที่สองครับ จะเป็นชิงที่สามครับในรุ่น สิบแปด ปีหญิงครับ และในสนามที่หนึ่งในคู่ต่อไปจะเป็นชิงชนะเลิศครับในรุ่น สิบแปด ปีหญิงนะครับ เตรียมตัวไว้ได้เลยนะครับ สนามหนึ่งนะครับในคู่ต่อไปครับ เป็นรอบชิงชนะเลิศครับ final ครับในรุ่น สิบแปด ปีหญิงนะครับ พี เอส ซี บี พบอัยยาลา
Let's play, guys, play.
ประกาศย้ำอีกรอบนะครับในสนามที่หนึ่งในคู่ต่อไปครับจะเป็นรอบ final ครับหรือชิงชนะเลิศครับในรุ่น สิบแปด ปีหญิงครับ พี เอส ซี บี พบไอยลา เตรียมตัวลงสนามได้เลยนะครับในสนามหนึ่งในคู่ต่อไปครับ และในสนามที่สองครับในคู่ต่อไปครับจะเป็นคู่ชิงที่สามครับในรุ่น สิบแปด ปีหญิงครับ มาพุทธารามครับกับ พี เอส ซี เอ ครับ
Don't be driving, don't stop. Yes, bravo, Book. Guys, we need the score. We need the score. Guys, we need the score.
จังหวะมันตามมันก็ต้องรีบเล่นก็ต้องรีบหาจังหวะ แต่ว่าเรานอน เรารู้แล้วว่าแต้มเข้าแต้มตามก็คือเล่นตามเกมก่อนจังหวะ พอแต้มเรานำเมื่อกี้เรานำสี่แต้มแล้วเราต้องเริ่มผ่อนแล้วเราต้องรู้แล้วคือเขาก็จะลนแล้วพอเขาลนเนี่ยมีเคาะบอลเราบอลเข้าหา เขาก็ลงตามมือเขาได้เป็นจังหวะเกมเข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นคือ มึง มึงต้องดูก่อนว่าเกมแม่งเป็นยังไงเราก็ค่อยเล่น
Segíteni!
ถ้ามึงนึกไม่ออกคิดไม่ออก มึงถามให้
Yes! Bravo, Book!
ไอ้ที่เอาไงดีวะคิดไม่ออกอ่ะมึงจะได้แผนที่อะไรคิดไม่ออกแผนแล้วก่อนพอมาถึงเวลาจังหวะเกมอ่ะมันก็จะกลัวคิวกันอยู่แล้วแหละ แล้วก็จังหวะป้องกันอ่ะ
Kell a pont, kell a pont!
เอาเบอร์สี่อ่ะ ถ้าเราอ่ะ คิดว่าเราอ่ะกันเขาข้ามไม่ทันเราห่างเขาไว้เลยมือนึงเข้าใจไหมจังหวะเขาจะข้ามเขานกออกซ้ายมีขวาดีอ่ะ คือเท้าของเขาอ่ะมึงห่างเขาไว้เลยมือนึง แล้วมึงก็รอถอยรอกันเขาแล้วไม่งั้นอ่ะมึงไปคิดเขาพอเขาหลอกเขาข้ามมึงเขาป้องกันเขาไม่ช่วยตีเขาเข้าใจ เขาอ่ะมึงห่างเขาเลยมือนึง เออแต่ว่ามือมึงไม่ต้องไปจับเขานะมึงห่างไว้ประมาณมือนึงแล้วก็รอให้มันหลอกมึงก่อนแล้วมึงก็รอดูมันจะเข้าทางไหนแล้วค่อยสไลด์ไปดักเข้าใจป่ะเออโอเคนะ เพราะไม่งั้นน่ะ
Kell a pont, kell a pont!
จะรอวิ่งตามเขาอ่ะมึงจะวิ่งตามเขาอ่ะแล้วถ้าเกิดว่าเขารอ เขารอชนมึง
ลอง เอาละครับ เราได้ปรึกษากันครับขอเปลี่ยนตารางนะครับ ก็คือเราจะเอาสนามสองในคู่ต่อไปนะครับ จะเอารุ่น สิบแปด ปีนะครับ มาชิงที่สามนะครับ
Defense, get your man. Get the contact.
เอาละครับในสนามที่สองครับในคู่ต่อไปนะครับ เจ บี ซี X ชมรมบาสเชียงราย A กับบาลตันบอยนะครับเตรียมตัวลงในสนามที่สองในคู่ต่อไปนะครับ และในสนามที่หนึ่งในคู่ต่อไปนะครับจะเป็นรุ่น สิบแปด ปีหญิงครับชิงที่สามครับมหาพุทธารามครับพบ พี เอส ซี เอ ครับในคู่ต่อไปนะครับวอร์มรอไว้เลยครับ เอาละคู่ต่อไปในสนามสองครับ เจ บี ซี X โรบัสเชียงราย A ครับกับ Balaton Boys ครับลงในสนามที่สองได้เลยนะครับเป็นชิงที่สามครับ และในสนามที่หนึ่งครับมหาพฤกษารามครับกับ พี เอส ซี เอ ครับ
เฮ้ยเล่นตามอ่ะเล่นตามเกมเลย ไม่ต้องรีบเล่นเลย
Kell a két pontot!
เอาละเตรียมตัวได้เลยนะครับ มาพฤกษารามครับกับ พี เอส จี เอ ครับในรุ่นสิบแปดปีหญิงครับเตรียมตัวลงสนามหนึ่งนะครับ
Two point.
เอาละคู่ต่อไปครับลงสนามได้เลยครับ มาพุทธารามครับกับ พี เอส ซี เอ ครับคู่ชิงที่สามครับในรุ่น